ก็สวัสดี FC ช่องนางฟ้าพารวยทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเรามาพบกับคุณลุงบุญตาอีกเช่นเคยนะคะ พระเอกช่องของเราเนาะก็มีไม่เยอะนะคะ มีไม่เยอะเนาะคลิปเรานะคะ ก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเนาะวันนี้คุณลุงบุญตานะคะจะมาอัปเดตความฝันล่าสุดเลยนะคะ ฝันเมื่อคืนนะคะ จะได้ฝันอะไรเดี๋ยวเราไปสอบถามคุณลุงบุญตากันค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลุงบุญตา
สวัสดีครับ FC ทุกท่าน
โอ้ได้ข่าวว่าฝันดีนะคะแอดมินรีบมาเลยเนาะ ค่ะ ฝันดีไหมคะงวดนี้
ก็ฝันดีฝันดีมากเลยแบบนอนหลับฝันนอนหลับลึก
หลับลึก
หลับลึกแล้วฝันดี
ค่ะ
จริงๆแล้ว มันหลายวันเนาะตั้งแต่คลิปแรก
คลิปแรกแล้วก็มี
จนมาถึงวันนี้มันก็หลายวันมันก็ ฝันหลายครั้งอยู่เราคัดเอาแต่ ที่ว่าหลับลึกๆเฉพาะ
ค่ะ
ที่นอน ไม่คือ นอนรวดเดียวเลยนะ
อืม
นอนจาก 2 ทุ่มจนถึงตี 2:30
ค่ะ
น่าจะได้น่าจะได้
แล้ว น่าจะได้เนาะคุณลุงบุญตามั่นใจอย่างนั้นนะคะท่านผู้ชมเนาะ
มั่นใจ
แอดมินก็มั่นใจในตัวคุณลุงบุญตานะคะ เพราะว่าก็ เข้า มาหลายงวดแล้วนะคะ ก็เป็นที่ประจักษ์เนาะกับช่องนางฟ้าพารวย แล้วก็ FC ทุกท่านเนาะที่ได้รู้จักคุณลุงบุญตานะคะ ก็สวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้าไลน์กลุ่มเนาะกับคุณลุงบุญตานะคะ เข้าฟรีนะคะ ยืนยันว่าเข้าฟรีจิ้มลิงก์ด้านล่างนะคะ เพื่อจะไม่พลาดทุกการอัปเดตของคุณลุงบุญตานะคะ แล้วก็ วันที่ 16 พฤษภาคมนี้นะคะ เดี๋ยวคุณลุงบุญตาก็อัปเดตผ่านไลน์ก่อนอันดับแรกนะคะ แล้วค่อยลงช่อง YouTube เนาะเพราะว่าเน็ตมันก็อาจจะช้า delay ไปอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมอ่ะมาลองฟังความฝันคุณลุงบุญตากันเลยค่ะ ฝันว่าไงคะ
เอาเลยเนาะ เล่าความฝันเลยมันจะ เล่าทีเดียว รวดเดียวจบเลยเด้อ FC เด้อ
ค่ะ
ถ้า FC ว่าลุงฝัน แบบนี้ FC ก็ลอง
ช่วยตีได้
ช่วยลุงตีว่าจะเป็นแบบไหนส่วนลุงก็ตีให้แล้วแหละ
ค่ะ ค่ะ
มันจะตรงใจกับ FC ไหม เอาอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
อันดับแรกก็คือ ฝันว่าได้ไปเหยียบปลาบู
เหยียบปลาบู
มันมีรอยคนอยู่ในตม เสร็จแล้วเห็นปลาบูอยู่ตัวหนึ่งแล้วก็เอาขาขวาไปเหยียบเพื่อจะจับเขา
อืม ค่ะ
แต่เขาปลาตัวนั้นก็วิ่งไปเข้ากระสอบ
อื
ในกระสอบนั้นปลาเต็มในกระสอบนั้นน่ะมันก็วิ่งเข้าไปในกระสอบทั้งหมด
ม ค่ะ
เสร็จแล้วลุงก็เอาเชือกมัดมัดปากแล้วก็แบกเอาเข้าบ้านเลย
อ๋อ ค่ะ
นี่ต่อมา เดินไปก็ไปเห็นคนอยู่ในเล้าในฉางในฉางข้าวเนาะ
อืม
ในยุ้งข้าวเนาะรู้จักอยู่เนาะ FC เนาะ
ยุ้งข้าว ค่ะ
ในยุ้งข้าวเขาถอดเสื้ออยู่ในยุ้งข้าวดูดบุหรี่กัน
อื
เขาดูดบุหรี่กันสามคน
มมาแล้วถอดเสื้อมาแล้วนะคะ
ถอดเสื้อมาไปนั่งเขานั่งล้อมกันนั่งแต่นั่งสามคน
ค่ะ อาค่ะ
นั่งสามคนแล้วก็ดูดบุหรี่กัน ทั้งสามคนแล้วลุงว่าจะเข้าไปนั่งร่วมวงเห็นเป็นสี่ก็ลุงก็เลยว่าโอ้ยมันเหม็นบุหรี่เราไม่ดูดบุหรี่เนาะลุงไม่ดูดบุหรี่ก็เลยมันเหม็นเลยก็ลุงก็ไม่ขึ้นไปบนยุ่งบนฉาง
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ข้าวลุงก็ลงมา จากนั้นมาก็เดินไปทุ่งนาอีกทีนึง
อืม
เดินไปทุ่งนาไป เหมือนกับจะไปก่อไฟจะย่างปลาหรืออะไรนี่แหละประมาณนี้ก่อไฟ ลมพัดมาเหมือนลม คือลมหัวกุดบ้านเฮานะคือสิมีคนหูอยู่นะ
อืมพายุ จ้ะ
พายุมากำลังก่อไฟเสร็จแล้ว ไฟอีกอันหนึ่งก็ปลิวไปติดกับข้าวที่กำลังจะเกี่ยวอ่ะข้าวสุกเหลืองเต็มนาไฟเลยไหม้เต็มทุ่งนาเลย
อืม อื
ไฟไหม้เต็มทุ่งนาลุงไม่รู้จะทำยังไงตายแล้วตายแล้ว
ม อื
ยังไงไฟเต็มไฟไหม้เต็มทุ่งนาลุงจะไม่รู้จะไปืไหนจะมีเงินเสียให้เขาไหมนี่
ม อ ม ค่ะ โอ
ลุงก็วิ่งไป้ลัดทางนู่นทางนี้อู้ตายตายตายเสียเงินไม่รู้เท่าไหร่เด้อแบบนี้ว่าข้าวเขาเสียหมดเลย
โอ้ ค่ะ ค่ะ
พอดีไปถึงนาเจ้าของนั่นแหละมันก็หยุด
อืม อืม
แต่ที่นี่เขาก็มาถามว่าใครเป็นคนจุดใครเป็นคนจุดคนนั้นต้องเสียเงิน
อืม อ
ที่ข้าวเขาเสียหายน่ะไฟไหม้ข้าวอ่ะ
ืม อืม ค่ะ
เสร็จแล้ว มีผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้ใหญ่ใหญ่เลยนะเสร็จแล้วเขาก็บอก
อืม
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกมันเป็นอุบัติเหตุไม่ใช่ลุงบุญตาจุด
อื
แต่
ม
มันเป็นอุบัติเหตุลมมันพัด อันนี้ก็ผ่านไปเนาะอันนี้ฝันนี่เสร็จแล้วลุงก็ขี่จักรยานมา
ค่ะ ค่ะ
ขี่จักรยานกลับมาบ้าน ก็มาหาญาติอยู่ในบ้าน
อืม
ญาตินี่ เอากุ้งนี่มาเผาไว้รอเลย
อืม
2-3 จาน
โอ้กุ้งเผา
กุ้งเผา
ได้กินกุ้งเผา
แล้วกินมากินกุ้งเผา
โอ้แสดงว่างวดนี้น่าจะมาอีกแน่เลย
ได้กินกุ้งเผาเลย
ค่ะ
ได้กินกุ้งเผาแต่คนทำกุ้งน่ะดันเอามีด
อืม
ไปกรีดมือเจ้าของมันเลยเลือด
อื
มันไม่ได้กินด้วยนั่นเขาเป็นกุ๊กเนาะเขาเป็นกุ๊กคนทำให้เรากิน
ม อืมค่ะ แต่เราได้กินอยู่
ก็ เราได้กินกุ้งเลยกิน
โอ
กุ้งไม่ใช่ตัว้น้อยๆนะตัวเท่าแขนนี่นะตัวใหญ่เลยกุ้งน่ะแต่สามจานเลยนะสามจานเลยนะ
โอ้โฮ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ โอ้
กุ้งสามจานเลย
3จานอีกแล้ว3อีกแล้ว
อ่า แล้วก็สามเนี่ย
เมื่อกี้ก็
ถอดเสื้อสามคน
ถอดเสื้อ 3 คน ค่ะ
นั่นนี่แหละคือที่มามันก็
อืมอืม แล้ว
อันนี้คือฝันนี่ประมาณนี้คือเขาข้าวไม่อยากเล่าแบบ
อ๋อ
แต่ละท่อนละท่อนคือรวมกันมาเลยทีเดียว
ค่ะ อ๋อ
ลุงมาทำการบ้านไว้ให้ FC เรียบร้อยเลย
อืม
ทั้งความฝัน ก็จดบันทึกไว้แล้วก็ จดบันทึกเรื่องความฝันแล้วก็จดหวยไว้ให้ FC เรียบร้อยแล้วว่ามันจะตรงใจกับ
อืม
FC ลองตีช่วยกับลุงเด้อ
ค่ะ โชว์เลยค่ะคุณลุง
เอาเลยไหมดูเลยไหม
ค่ะโชว์เลย
ดูเลยเพื่อไม่เสียเวลาเนาะเผื่อ ยังไงเผื่อโค้งสุดท้ายมันวันที่16ค่อยเอาอีกทีนึง ดูเลยดูเลยลองดูอีกทีนึง
จะรอดูค่ะ วันที่16เนาะตอนเช้า
16 อีกทีนึง แต่นี้นี่ลุงตีแบบนี้
นะคะ ค่ะ
FC จะตีแบบไหนล่ะ
ค่ะ โอ้โฮ
นี่ลุงทำการบ้านมาให้นี่ FC
ค่ะ
185นี่คือจับเหยียบปลาแล้วก็แบกกระสอบตัวนี้นะ185นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มา2ตัวก็คือ85เนาะ
ค่ะ
ส่วน939
ค่ะ
ก็คือ อยู่ในฉางในยุ้งข้าว3คน
ค่ะ
แล้วทั้ง9ยุ้งแล้วคนไปดูดบุหรี่ในฉางก็ชื่อนายเหมือนกัน
อื
ก็เลย
ม
มันเป็น9 2ตัวแล้วมี3 ตัวหนึ่ง
อื ม เอ๊ะคุณลุงบุญตาดูดบุหรี่นี่มีโอกาสเป็น1ไหมคะ
ก็เป็นได้สิหนึ่งอ่ะมันเป็นได้
คนชื่อนาย
นายคนนายดูดบุหรี่
ดูดบุหรี่
แล้วอยู่ในฉางใน
อยู่ในฉาง
เหล้า อยู่ในเหล้าเขาบ้านเฮาภาษาเรา
3 คน ค่ะ
อยู่ในเหล้าเขาเฮา3คนถอดเสื้อนะดูดบุหรี่ถ้าถอดเสื้อนี่ลุงตีเป็น3
ค่ะ อืม อ
แต่คนชื่อนายนี่คือ9
ืม ข้าวยุงข้าวก็ 9
เขา 9ก็ลุงก็เลยตี939เด้อ FC เด้อ
ค่ะ
ก็เลยมา93ตัว2ตัวนี่ตัดออกมา
ค่ะ 93เนาะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวลองตีช่วยกันนะบุหรี่จะเป็น1หรือเปล่าเพราะว่าครั้งที่แล้วเข็มฉีดยาก็เป็น1หอกก็เป็น1อาจจะมี1มาใส่
นี่ ดูดบุหรี่
19หรือ13แน่19หรือ13นะคะแอดมิน ขอความคิดเห็นจากท่านผู้ชมนะคะว่าคิดเห็นแบบไหนเนาะ ต่อไปอีกความฝันเลยค่ะ
ต่อไปก็คือไอเรากินกุ้งไง
อืม
ที่ได้กินกุ้งนี่คือกินแล้วมันกระสุนใช่ไหมกินแล้วมันก็ลงไปมันสูนได้กินลุงก็ตี209
ค่ะ ค่ะ 209อา
มันก็คือ39เรามีอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
เราก็เลยเอาไอ้ที่ว่า2มาจากไหน2ก็คือ2จานหรือ3จานประมาณเนี้ย
อื
กุ้งอยู่ในจานนะ
ม ค่ะ
2จานหรือ3จานนี่แหละ
ค่ะ
ถ้า3จานมันก็ไม่ไปไหนมันก็ยังมีแล้ว
ค่ะ
มันก็จะน่าจะ029หรือ209หรือ อะไรมันจะกลับมาแบบ09นะ
ค่ะ
มันก็เลยตัดออกมานี่เด้อ FC เด้อ
ค่ะ
90
ค่ะ
เท่ากับเรามองก็คือเยอะแต่เอา3ตัวใส่ให้ ลุงเอาใส่3ตัวให้แต่ว่า 2ตัวมันก็มาจากนี้ก็เท่ากับมันเป็นหวย3ตัว
อืม อ่า ค่ะ
1 2 3นี่แค่นี้3ตัวสำหรับคลิปนี้
ค่ะ อ๋อโอเค
ส่วนตัวรองนี่ลุงสงสัยที่ว่า มือเราดูดบุหรี่
อืม
มือเราดูดบุหรี่อาจจะเป็นมือ5ใช่ไหม
ค่ะ
มือ5บุหรี่ 1ลุงก็เลยเอาไว้สำรองกับ81
ค่ะ อืม
นี่เอาไว้สำรองชอบก็เอาไม่ชอบก็ไม่เป็นไร
ค่ะแล้วสำหรับชื่อนายที่ดูดบุหรี่ล่ะคะคุณลุง
ดูดบุหรี่ก็ออกมาจากนี่ไง
อาจจะเป็น19ก็ได้เนาะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันก็อาจจะเป็น19
หรือว่า3คน3คนดูดบุหรี่ก็อาจจะเป็น31ก็ได้ นะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็ช่วยกันตีนะคะบางทีเราก็หลุดตีหลุดไปเหมือนกันนะคะก็อยากให้
ช่วยกันตี
FC ทุกท่านนะคะช่วยกันตีให้คุณลุงบุญตาแล้วก็แอดมินหน่อยนะคะก็ยังไม่ค่อยเก่งเนาะ ตียังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อย่างนี้นะคะ
ก็ลองดู แต่ถ้าลุงฝันแบบนี้
ถ้าได้ถอดเสื้อนี่3มาแน่
สามมาแล้วข้าวตั้ง3ข้าง4ข้างนะย้ำนะ
อืม
9เนี่ย
93ก็คือตัวที่ชอบเลย
ตัวที่ชอบเลย9นะแต่ว่า
ค่ะ
คืออย่างเมื่อคืนนี่บอกว่าคุยกับ FC บอกว่า เฮ้9ไม่น่าจะมาจะกดไว้ไม่ให้เขาออกได้ไหม ลุงก็พูดกับ FC อย่างนี้ จะกดไว้ไม่ให้เขาออกยิ่งกดเขายิ่งดันออกมาอีก
<laughs>
ว่าจะไม่ให้ออกในความคิดลุงนะ
ค่ะ ค่ะ
มัน
กลายเป็นว่าฝันมีแต่9
ฝันก็มีแต่9ไปเล่า
ฝันก็มีแต่ 9
ฉางข้าวคนชื่อนายแล้วก็ไฟไหม้ข้าวก็คือไฟไหม้
อา
ข้าวนี่ก็คือลูกที่ศูนย์แหละลืมไป
909
มันข้าวมันศูนย์ใช่ไหม
มันหายไง
มันไหม้ มันหายก็เลยลุงก็เลยตี09
ค่ะ อืม
คือข้าวเนี่ยมันไฟไหม้
เราก็เลยได้ไปกินกุ้งตัวใหญ่นี่
ไปกินกุ้งอีกด้วยมีแต่ข้าว
3 จาน3จานเนาะ
ไม่2หรือกับ3นี่แหละจำไม่ได้
ค่ะก็นี่แหละก็นี่แหละนะคะท่านผู้ชมก็ถ้าได้กินกุ้งก็แสดงว่ามันอยู่ในตัวนี้แหละออกแล้วออกแล้วอย่างนี้นะคะ
เนี่ยอย่างนี้
เนาะคุณลุง นะคะก็คือ
ก็
อยู่กับคุณลุงบุญตานะคะไม่พลาดแน่นอนงวดนี้ดูแล้ว ได้กินกุ้งอีกแล้วนะคะ
ฝันมีแต่ ได้กินกุ้งแล้วก็เห็นเลือดไอ้คนที่ทำกุ้งให้เรากิน <laughs> มีบาด
มีดบาด อ๋อเลือดอีกแล้วเลือดก็เข้าอีกแล้ว
เลือด เลือดเหมือนกับไอ้เข็มฉีดยาน่ะ
อา ค่ะ
อันนี้คุณลุงก็เลยมาตีให้15นี่แหละ
ค่ะ1581นะคะสำหรับตัวสำรองของคุณลุงบุญตานะคะงวดนี้วันที่16พฤษภานะคะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกับแอดมินแล้วก็คุณลุงบุญตาด้วยนะคะ เดี๋ยวรอพบกันใหม่นะคะ วันที่ 16 พฤษภาช่วงเช้านะคะ ถ้าสำหรับท่านไหนเข้าไลน์กลุ่มกับคุณลุงบุญตานะคะ จิ้มลิงก์ด้านล่างเลยใต้คอมเมนต์นะคะ แล้วก็วันที่ 16 เช้า เดี๋ยวคุณลุงบุญตาจะส่งสรุปให้ดูตอนเช้าที่ไลน์กลุ่มนะคะ แล้วก็จะลงคลิป YouTube ให้ชมช่วงสายๆเนาะคุณลุงเนาะ
ประมาณไม่เกิน4 โมงถึง5 โมง
ค่ะ ประมาณไม่เกิน4 โมง 5 โมงเช้าอย่างนี้นะคะ แต่ลงไลน์กลุ่มนี่คือลงก่อนเลย นะคะท่านผู้ชม
แต่ว่าเรื่องทำบุญเป็นยังไงเอ่ยให้ FC ฟังอีกไหมรอบไหม
อ๋อ ก็จะทำซุ้มประตูอีกเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าก็รอเนาะท่านผู้ชมเผื่อท่านไหนอยาก
รอวันที่16เย็นเย็นก่อน
16 เย็นก็ได้ หรือแก้เคล็ดโดยการโอนมาก่อนก็ได้อย่างนี้นะคะ โอนมาร่วมทำบุญกับคุณลุงบุญตาก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็จะได้มีโชคมีลาภก้อนโตต่อไปอย่างนี้เนาะ
อ๋อคือทำก่อนแล้วจะได้ใช่ไหม
ใช่ยิ่งให้ยิ่งได้เคยได้ยินไหมคะท่านผู้ชม
อ๋ออ๋อ อืม อื
นะ
ม
โอเค
ก็มีอย่างนี้เนาะแต่ว่าลุงจะสรุปให้อย่างนี้นะ8 กับ 9นี่ต้องมาแน่ๆเด้อ
อืม
เพราะว่าฝันถ้าได้ปลาเนี่ย ชิปแรกเห็นไหมที่ว่าพูดไม่ได้นะปิง8นะ
อื
ปิงมัน
ม
ไปจับ
อืมปิงเกาะ
ปิงมันมาจับ ปิงมันเกาะ
อ๋อปิงก็ 8ใช่ไหม
ปิงมันมาเกาะ ใช่ตอนที่ลุงให้
ปิง8
8นั่นนะ82 87 89นั่นชิปแรกนั่น
ค่ะ
มันเป็นปิงที่ไต่ขาขึ้นมาจนมาถึงพูดได้เนาะ เออก็เลย มันมาตรงกันเลยนี่ แต่เลขฝันเหยียบปลาเนี่ย
อื
มันตรงกันเลยเหยียบเอาขา5เนี่ยเหยียบปลาเนี่ย
ม อืม
8558เนี่ย
8558นะคะ
ใช่เออนี่ตัวชอบ
แสดงว่า ก็ชอบเด่นเลยคือ85กับ93เนาะ
นี่เด้อเดี๋ยวจะวงเล็บให้
85 กับ 93
วงเล็บให้ FC ดูเด้อ
อืม
นี่3 ตัวกับตัวนี้
อืม
3 ตัว2 ตัวเด้อ FC เด้อ
ค่ะ
นี่ ชอบ 93 185
อืม อ๋อค่ะ
ชัดๆเลย
แคปหน้าจอนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ไปหาจับไว้เลยลอตเตอรี่3 ตัวอันนี้2 ตัว
ค่ะ
ไม่ได้ตัวนี้ก็ไม่เป็นไรขอให้ได้2 ตัวนี้
ค่ะ ลองดู
ส่วนตัวสำรองจะซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรคือเอามาให้ FC ดูว่ามันถูกใจไหมกับ FC ถ้าว่า15กับ 81
ค่ะ ก็ซื้อตัวที่ชอบ
แต่เลขวิ่งเรามันมี 1อยู่นะ
ค่ะ
เลขวิ่งมันมี1อยู่อย่างเงี้ย1อย่างเงี้ยเลขวิ่งเรามี1มี 3 มี9
ค่ะ มี 9
แต่7น่ะเป็นตัวสำรองยังไม่มั่นใจคือ7ไม่ฝันเท่าไหร่7
7ยังไม่ค่อยฝันนะคะแต่ฝันเข้าเลขวิ่งนี่คือ9จังๆเลยนะคะท่านผู้ชม
ไม่ ค่อยฝัน มันเข้าตรงกับเลขวิ่งนี่มันมี9
ค่ะ อ่ะ โอเค
โอเคเนาะ
เท่านี้เนาะคุณลุงบุญตาเนาะ
โอเค
น่าจะเพียงพอแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ
เบอร์โทร
พบกันใหม่ อ๋อเบอร์โทรด้วย
ทำไมต้อง
เบอร์โทร
เบอร์โทรบางท่านยังไม่เข้าใจ
ค่ะ
085 766 8406 เด้อ
ค่ะ
เอาอีกรอบหนึ่ง 085 766 8406 แอดมินก็ลงไปในนั้นก็ได้ตัว
ค่ะแอดมินก็ลงไว้ในช่องเอาไว้ในคอมเมนต์อยู่แล้วเนาะท่านผู้ชมก็ลอง คลิก เข้าไปดูนะคะในคอมเมนต์
ก็มี FC ไปถามไอ้แอดมินว่าเบอร์ลุงบุญตาเบอร์ไหนต้อง ต่อไปไม่ต้องโทรหาแอดมินมาโทรมาหาลุงเลยโดยตรงเลย
โอเคค่ะ
โอเคโอเค
รับสายไม่หวาดไม่ไหวเลยเนาะคุณลุงเนาะ
โอ้จะพักผ่อนก็ไม่ได้ จะนอน <laughs> จะได้ปิดเครื่อง
<laughs>
ได้ปิดเครื่อง
เวลาถ้าโทรมาไม่ติดคือคุณลุงนอนนะคะ
พักผ่อนตอนเที่ยง
ไม่ใช่ว่า ไม่ถูกเบอร์นะแต่ว่าคุณลุงนอนหลับพักผ่อนนะคะโอเคขอบคุณคุณลุงบุญตามากค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ